สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ อันนี้จะเป็น notebook ASUS นะครับ อันนี้มาในอาการตัวบานพับแตกหักมานะครับ อันนี้ช่างเอิร์ธก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะแตกหักมาค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ช่างเอิร์ธก็ได้ทำการทำให้ผิวมันเรียบขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียบอ่า ขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังพอใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวก็จะเปิด test ด้วยให้ดูนะครับ อืมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ได้อ่าให้มันฝืดจนเกินไปนะครับ จะมีการคลายตัวบานพับให้มันสามารถเปิดปิดได้ง่ายมากขึ้นด้วย เพื่อที่จะลดแรงกระทบนะครับ ไม่ให้มัน หักได้ ง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการซ่อมบานพับนะครับ ส่วนวิธีในการซ่อมนะครับ ช่างเอ๋ยจะใช้เป็น กาวอีพ็อกซี่นะครับ หรือว่ากาวปะเหล็กนะครับ ในการซ่อมมันนะครับ ให้ตัว หลอมเบ้าตัว พลาสติกมันขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันสามารถ ขันตัวน็อตเข้าเข้าด้วยกันได้นะครับ เข้ากับตัวบานพับได้ให้มัน บานพับมันเข้าที่ มันก็เลยจะทำให้เปิดปิดได้ปกติ ก่อนหน้านี้ก็คือเปิดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวบานพับมัน หักอยู่เบ้าด้านในมันหักนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีในการซ่อมตัว บานพับ notebook ASUS นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มี notebook นะครับ ซ่อมบานพับนะครับ ก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ